คิมไม่ถูกไล่ออกแล้วเหรอคะ
มีคำสั่งตรงมาจากผู้ถือหุ้นใหญ่ ให้ระงับเรื่องนี้เอาไว้ เธอกับแทนน่ะโชคดีมากเลยรู้ไหม ที่ผู้ใหญ่อะ สั่งลงมาแบบเนี้ย
พูดถึงหุ้นใหญ่เหรอคะ
ใช่
คุณเป็นใครคะ เขาไม่ได้นะคะ
ก็ฉันเป็นคนที่ให้เงินเดือนเธอทุกเดือนนะสิ หลีกไปถ้าไม่อยากตกงาน ฉันก็ไม่ได้ใจดีกับผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียน้อยผัวฉันนักหรอกนะ แต่ที่ฉันเก็บเอาไว้ ก็เพราะฉันเห็นว่า ยังมีประโยชน์ต่อไง ก็เท่านั้นเอง
เรื่องเงิน ผมขอไม่รับนะครับ แต่ถ้ามาดามจะกรุณาผมอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนครับ
เธอต้องการอะไร
ยินดีด้วยนะที่ไม่ถูกไล่ออก
แกคงผิดหวังนะสิ เพราะว่าฉันต้องอยู่เป็นหนามยอกอกแบบนี้ต่อไป
<laughs> ไม่นะ เพราะยังไงแกก็ไม่เคยอยู่ในสายตาของฉันอยู่แล้ว ว่าแต่ แกจะทนอยู่ต่อไปได้จริงๆหรอ ถ้าแกต้องกลายมาเป็นลูกน้องของฉันขึ้นมา
ฉันอยากรู้จริงๆว่าแกไปเอาความมั่นหน้ามาจากไหน มวยยังไม่หมดยกเลย อย่าเพิ่งเคาะระฆังสิ
แล้วทำไมฉันจะมั่นไม่ได้อะ ในเมื่อตำแหน่งนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว <laughs> ว่าแต่แกเนี่ยนี่ไม่ถูกไล่ออกแค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะ อ๋อ จริงสิแกยังไม่รู้ว่าเรื่องที่ฉันไปปิดดีลกับบริษัท AC ที่แกอยากได้นักอยากได้หนามาได้ ระยะเวลาทั้ง3 ปีนะแค่ดีลนี้ดีลเดียวเนี่ยฉันก็เหยียบกันมิดจมดินแล้ว
แกนี่มันสันดานงูพิษจริงๆเลย แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอก
แล้วแกจะทำอะไรได้ ในเมื่อคุณศิระเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ได้เอาแกอยู่แล้ว เพราะอะไรอะเหรอ แกก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนี่
แกรู้อะไรเหรอ
อ่ะ แล้วแกกับแทนไปแอบทำอะไรลับหลังฉันไว้อะ
ฉันก็ทำแบบเดียวกับที่แกไปเล่นชู้ยังไงล่ะ แล้วพอแทนเขารู้เขาก็เลยทนไม่ไหว บอกเลิกแกแล้วกลับมาคบฉันยังไง
เหมือนที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิด นี่แกกับแทนรวมหัวกันสวมเขาไว้ฉันเหรอ แกสองคนนี่มันสารเลวจริงๆ
ไอ้นี่แกมาหลอกถามฉันอยู่เหรอ
ก็รอยหยักในสมองแกมันมีน้อยไง แกถึงไม่มีทางเอาชนะฉันได้ <laughs> คนอย่างแกเนี่ย อย่างมากก็ได้ดีแค่เอาผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลยอย่างแทนกลับไปก็เท่านั้นแหละ
อีแพร รู้ก็ดี แกจะได้เลิกยุ่งกับแทนสักที แล้วแกก็อย่าคิดนะว่าแกจะได้ตำแหน่งผู้จัดการไป ถึงฉันจะไม่มีคุณศิระ แต่ฉันก็ยังเอาชนะแกได้ เพราะฉันมีไพ่ที่เหนือกว่าอยู่ในมือ
เหรอ งั้นมีอะไรอยู่ในมือก็รีบๆหงายเข้ามาเร็วๆนะ เพราะว่าฉันน่ะ เล่นไพ่ไม่เป็น
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา